ตรงนี้ต้องซ่อมนะเนี่ยมันเปราะ เสียงไม่เหมือนข้างบน ตรงนี้แน่น แต่ตรงนี้ไม่แน่น อันนี้แข็งแรง อันนี้เปราะ นี่แข็งแรง นี่เปราะ นี่แข็งแรง นี่แข็งแรง อันนี้เสียงแปลกๆ มาเทียบกับอีกหนึ่งฝั่งที่มันมีรอยร้าว ฝั่งนี้มีรอยร้าว มันจะเสียงเปราะมาก ไม่แน่นเท่าไหร่ แต่ฝั่งนี้ เสียงปูนแน่นกว่า ผิดกันเยอะเลย
ช่วงนี้มันน่าจะเป็นช่วงคาน ช่วงคาน
เนี่ยตรงนี้แข็ง เนี่ยแข็ง แต่พอมาตรงนี้เปราะ
ตอนนั้นมันเริ่มเป็นอิฐบล็อกขึ้นไปครับ ต่อจากตรงที่ลงมามันจะเป็นคานครับ
ตรงนี้แข็ง ไม่รู้ว่านี่มันอะไร
เดี๋ยวออกครับ
แต่ข้างบนเนี่ยแข็ง
เดี๋ยวเวลา
ไม่เห็นด้วย
ใช่
เทคนิคมันจะได้
อันนี้เห็นด้วยไหมว่าจะต้องสองรอบเห็นไหม เอาไงดี
แล้วแต่หลวงพี่เลยครับ
ไม่ได้แต่ผมเป็นแค่แนะนำนะ อย่าเชื่อผมนะ เดี๋ยวกลายเป็นผมผิดเดี๋ยวมันเล่าอีกผมผิดเนี่ยผมไม่รู้มันต้องเป็นช่างถูกป่ะ แต่ผมไม่รู้ ผมแค่สันนิษฐานอย่างเดียว
แต่ถามว่าไอแผงที่เป็นมาเนี่ยมันก็ไม่ร้าวนะ มันก็พอได้นะที่ว่าที่ว่าผมใช้อย่างนั้นนะ มันก็พอได้นะ มันก็จะมีตรงนี้อันนี้มันก็จะ
อ๋อเนี่ยเว้นตรงนี้ ตรงเนี้ยตรงนี้ใช่ไหม
เสียงเปลี่ยน
เนี่ยแจมตรงเนี้ยร่อนใช่ไหม
ร่อน
อันนี้แข็งใช่ไหม
โอ้โหแป๊ก
ไม่ร่อนครับ
ไอเนี่ยร่อน
ก็จะเป็นช่วงประมาณเพราะว่าตรงช่วงรอยต่อมันก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้แล้วก็ช่วงขาวๆหนาๆอย่างนั้นถ้าเรามองนะเราจะมองเป็นแผ่นแผ่นก็จะเป็นรอยต่อรอยต่อ
อ่า
เราสังเกตดูเนื้อสีปูนได้ไงใช่ป่ะ
อ๋อมันจะมีร่อนตรงรอยต่อ ร่อนรอยต่อ
ใช่
ช่วงเนี้ยที่ของพี่คอนั่นแน่นๆน่ะคือรอยเสา เนี่ยคือเสา
เนี่ย
เนี่ยอีบล็อก ใช่ไหม
นี่รอยต่อ
ไอ้
ไม่ใช่เว้ย
นั่นช่วงแผ่น เสา ต้องออกมานี่ประมาณเมตรหนึ่งเสามันจะอยู่ประมาณช่วงนี้หลวงพี่ครับเสา
เสา